แล้วคันเนี้ยจ้ะทีแรกเลยอะที่อาการมันเป็นนะจ๊ะมันเป็นอะไรคนขับได้แจ้งเฮียไหมจ๊ะ
เสียงคล้ายๆลูกปืนแตกครับผม
อ๋อเขาแจ้งว่าลูกปืนแตก
ครับผมครับ
จ้ะจ้ะ
กราบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พามาดูลูกปืนราวล่างตับหน้าเนี่ยแตกซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นหลายเคสแล้วนะคะ แต่ในกรณีของเฮียเนี่ย เฮียเขารู้อาการคนขับเขารู้อาการมาถึงเนี่ยเราก็รื้อนะคะ แล้วก็ชี้แจงให้ฟังนะว่าอะไรพังบ้างนะคะ ชี้แจงอย่างละเอียดลูกค้าก็นั่งดูอยู่นะคะสึกไม่สึกเป็นแบบไหนเราแจ้งลูกค้านะคะ พอเสนอราคาซ่อมเสร็จเนี่ยลูกเนี้ยเหมาซ่อมนะทุกท่านใช้อะไรแท้อะไรถอดนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย ประกอบเสร็จปิดฝาหน้าเติมน้ำมันเกียร์แถมน้ำมันเกียร์ ZF ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆเลย ที่ไว้ใจเลือกใช้บริการร้านเรานะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเป็นลูกค้าประจำนะคะ ก็ต้องขอบคุณจากใจจริง ๆ เลยค่ะ